เนาะ ช่วงนี้นะเมืองอุบลเฮานี่ สาธุสาธุ
พระเพิ่นก็มาอันโยมญาติโยมเพิ่นก็มาหลายอยู่
แต่คนก็ไปเรื่อยๆเพิ่นเคยตักบาตรนะ มาก็จะมาอยู่แล้ว โยมรอก่อนก็ได้นะ โยมรอก่อนก็ได้ โยมรอก่อนนะก่อนก็มีก่อนก็ได้นะ น้องเนน สาธุสาธุสาธุ วันนี้เป็นวันพุธที่ 5 เดือนตุลาคม 2565 คุณโยม คุณโยมจ้อย รุจิราพร เบ้าหน้า <laughs> พร้อมด้วย ทีมงานที่มาด้วยคุณโยมอะไรนะ รัชการ พรม สมคิดขอบารมีหลวงพ่ออินแปงปกปักรักษาคุณโยมรุจิราพรเบ้าหน้าคุณโยม
เดี๋ยวเชิญนั่งรอก่อนนะครับไอเฮียเชิญนั่งรอก่อนนิดนึงนะครับ
สมคิด ขอมีพลามัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลากีการทุกเมื่อเทินส่วนอาหารข้าวหวานที่คุณโยมตักบาตรในวันนี้ขอให้เป็นพระอานิสงส์ส่งถึงดวงวิญญาณ คุณโยม นิกรทีฆ ธิรานนท์ที่ล่วงลับไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นขอให้ได้รับประทานแล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิสดีภพสดีสนโยมพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาขอมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลากีการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
ตรวจน้ำเลยนะครับ ตรวจน้ำเลยนะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถา โดสาภาโรโควินาศตุมาเตภ วันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนตังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง